สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพร ตะเคียน ชื่อเล่นชื่อน้องอาย หนูอยู่ชั้นป.1 หนูอายุ 6 ขวบ My name is ธนภร ตะเคียน Nickname อาย ตอนนี้หนูดีใจมากที่หนูได้เรียนโฮมสคูล เพราะหนูได้ทำกิจกรรมแล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ หนูได้ไปทะเลแล้วก็ได้ไปน้ำตกภูเขาด้วย แล้วหนูก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆรอบตัว ได้เรียนรู้แบบอิสระ ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็หรือว่าจะไปปั่นจักรยานแล้วก็สกูตเตอร์ การที่หนูได้วิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานหนูมีความสุขมาก หนูได้ออกกำลังกายด้วยแหละ ตอนหนูอยู่ที่บ้านหนูได้ช่วย ทำคุณหนูได้ทำ ขนม แล้วได้ช่วยทำคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ได้ทำกับข้าวด้วยค่ะ แล้วหนูก็ได้ทำกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน แล้วที่หนูตื่นขึ้นมาหนูพับผ้าห่มเก็บที่นอนเสร็จแล้วหนูก็มาเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ มารอให้คุณแม่ทำอาหารเช้าให้บางวันหนูก็มาช่วยคุณแม่ เวลา หนูทานอาหารด้วยตัวเองและดูแลน้องด้วย หนูได้เก็บจานชามไปล้างด้วยตัวเองบางครั้งที่หนูจำได้ เมื่อเสร็จงานแล้วหนูก็จะไปนั่งเล่นเกมบ้าง อ่านหนังสือบ้าง หาความรู้บ้าง ถูกต้อง เลข 1อาราบิก
หนึ่งนมบี
เลข 1ไทย
ใจ
หอ
อา
นออึ
อ
งอหนึ่งไม้เอก
ม
หนึ่ง เลข 2
อาถัง
เลข 2เลข 2อาราบิก
อาลมบี
เลข 2เลข 3เลข 2ไทย สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะมาเล่านิทานกันอีก อยากฟังเรื่องอะไร แพะสองตัวค่ะ นิทานเรื่องแพะสองตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแพะสองตัวเดินข้าม สะพานมา ไม้เก่าๆ แล้วมัน ก็เดินมาถึง กลางสะพาน แล้วมันก็ไม่ยอมกันมันก็เลยมา ดันกัน แพะตัวใดตัวแพะทั้งสองตัวนี้คิดว่า ตัวเองแข็งแรงกว่า ตัวสีขาวก็คิดว่าแข็งแรงกว่าตัวสี น้ำเงินก็คิดว่าแข็งแรงกว่า แล้วก็ ชนกันไปอีกจนสะพานขาด แล้วก็ลงไป สู่น้ำที่ลึกทั้งคู่ เลย จบแล้วจ้านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้าม อะไรอ่ะแม่
<laughs>
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้าม
ห้ามสู้กันบนสะพาน ใช่เหรอ
รออาลา คออาคาราคา
ถูกต้องค่ะ
เหมือนอันนี้นี่ วออาวา จออาจา บางวันที่หนูอยู่ที่บ้าน หนูก็ลองหัดวาดรูป บางทีหนูก็วาดจากกระดาษใช้ดินสอ และสี แต่หนูชอบประดิษฐ์มากกว่า พวกของที่ใช้กาวไม่ต้องเย็บเอา บางวันหนูก็หัดบวกลบคูณหาร หนูรู้ว่า5คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็หนูรู้ว่า5คูณ1เท่ากับเท่าไหร่ แล้ว6คูณ1เท่ากับเท่าไหร่6คูณ1เท่ากับ6 5คูณ5เท่ากับ25 5คูณ1เท่ากับ5ตอนนี้หนูรู้แค่พื้นฐานง่ายๆค่ะ หนูก็จะฝึกฝนเรื่อยๆ อายุตามวัยของหนูค่ะ ภาษาไทยหนูยังพออ่านได้บ้างค่ะ หนูฝึกสะกดคำง่ายๆได้แต่นั่นหนูต้องใช้เวลา นี้คือแมวดำ เพราะมันอ้าปากได้ คอยดูนะ ใช่นะ โอเค เนี่ย ทำจาก ไม้ ที่หนีบผ้าแล้วก็ กระดาษวาดเอากระดาษ A4 หรือกระดาษแข็งก็ได้ แล้วก็ต้องมีกาวอะไรก็ได้ มันเป็นแบบมีเมี่ยน สลบอยู่แต่พอเปิดมา น่าจะเป็นแบบนี้ มีฟันแล้วก็มีเลือดฟันเป็นสีเหลือง แล้วก็ เอียมยามนี่ ผมจะหนาหน่อยแล้วก็มีคิ้วสอง ขีดขึ้นแล้วก็ตามีตาเดียว วิธีการพับแบบนี้ก่อน วิธีการพับ ขึ้นมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ทำแบบนี้ ทำให้มันเรียบๆก่อนแล้วก็ ทำจุดให้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ แบบนี้เลย บางวันคุณแม่ก็จะพาไปเที่ยว และหนูก็จะได้ไปเที่ยวทะเลน้ำตกด้วยนะ หนูฝึกว่ายน้ำแต่หนูก็ยังทำไม่ได้เลยค่ะ แต่หนูจะฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าหนูโตขึ้นหนูจะต้องทำได้แน่ๆค่ะ ฝึกไปจนกว่าหนูจะเก่งค่ะ ก็ชอบที่ขึ้นบันไดที่ชุมพร ภูเขาหนูชอบเรื่องภูเขาแล้วก็เข้าถ้ำภูเขาสูงมากเลยนะ หนูใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยแหละ ข้างบนสวยมากเลยเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ข้างบนมีพระแล้วก็มี ต้นไม้ ทรายก็มี
อืม
แต่ว่าที่นั่นมีตัวอะไรด้วย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าตะขาบตะเข็บ มันตัวใหญ่นะ กลัวมาก ไม่กล้าจับเลย หนูเห็นต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติที่สวยงามมาก แล้วหนูก็ได้เข้าถ้ำไปค่ะ ไปเห็นหินงอกหินย้อย เวลาไฟฉายกระทบกับก้อนหิน มันก็จะมี แสง เป็นกากเพชร สวยงามมาก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชอบมากเลยค่ะ บางวันหนูก็ทำมาก้านกล้วย ทำก้านกล้วยแล้วก็เอามาเล่นกับน้องสนุกมากค่ะ หนูเพิ่งเห็นว่าสิ่งของที่เป็นธรรมชาติก็เอามาเป็นของเล่นได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหนูก็ยังอยากซื้ออยู่ค่ะ บางครั้งหนูก็ไปทำสวนกับแม่ ช่วยแม่ได้เป็นบางอย่างค่ะ แต่ บางครั้งหนูจะ ไปเล่น กับน้องที่สวนมากกว่าค่ะ หนูเล่นสไลเดอร์ด้วยนะ หนูเล่นสไลเดอร์จากปีนที่สูงชันแล้วก็สไลเดอร์ไหลลงข้างล่าง มันไม่เจ็บเลย บางครั้งหนูก็เล่นกับอึ่งอ่างไส้เดือนกิ้งกือแล้วก็ มีสัตว์อื่นๆที่หนูเจอรอบบ้านมากมายค่ะไส้เดือนก็สำคัญนะคะเพราะไส้เดือนน่ะมันไม่กัดแล้วมันก็ทำให้ต้นไม้โตไวแล้วก็ เอาผลผลิตดีพรวนดินหนูเคยเจอไส้เดือนหนูก็หยิบมันไปใส่ต้นทุเรียนค่ะ ก็ได้ปลูกถั่วงอกดูช่วยแม่ปลูกผักหนูเคยปลูกถั่วงอกแล้วก็เอาถั่วงอกไปผัดกินเองด้วยค่ะอร่อยค่ะ
ฮอทดอก แฮมเบอร์เกอร์
บางทีหนูก็อยากเล่นคอมพิวเตอร์อยากเล่นมือถือ เล่นเกม Minecraft เล่นเกม Roblox แล้วก็ดู YouTube ก็ได้ความรู้อยู่นิดหน่อยใน Minecraft มันมีภาษาจีนอยู่แต่หนูอ่านออกแต่หนูเก่งภาษาอังกฤษมากกว่าเพราะส่วนมากเกมอื่นๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษที่หนูรู้ในทำในพื้นฐานมีอะไรบ้างคะ อย่างคำว่า ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Butterfly
ดอกไม้
Flower
นิ้วมือ
Finger
ตา
Eye
จมูก
Nose
ปาก
Mouth
Good morning.
Good morning สวัสดีตอนเช้า หนูรู้จักว่า snowman ที่มันเป็นตุ๊กตาหิมะมันคืออะไร มันภาษาอังกฤษมันเรียกว่า snowman บางทีหนูก็อยากไปเล่นหิมะบ้างจนหนูเอาเก้าอี้ไปวางตรงตู้เย็นแล้วก็เปิดตู้เย็นแล้วหนูก็เปิดช่องฟรีซแล้วหนูก็เอาน้ำแข็งมาปั้นปั้นปั้น มันเหมือนมากเสียดายมากเลยค่ะที่ประเทศไทยไม่มีหิมะตกแล้วก็หนูก็อยากไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศแต่หนูเคยเห็นอยู่ที่หนึ่งใน YouTube เขามีที่ให้เป็นโซนหิมะเขาจะใช้เครื่องทำน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งแล้วเขาก็ เอาเครื่อง ปล่อยน้ำแข็งออกมา หนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากจะไปบ้างคงจะสนุกมากเพราะเขามีเจ็ตสกีให้เล่นฟรี ที่นั่นไปสวนสนุกแล้วก็มี อะไรนะที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำแข็งอ่ะเป็นน้ำแข็งแล้วเขาก็จะให้ใส่เหมือนโรลเลอร์เบลดแต่ว่ามันจะเป็น ใบมีดอ่ะแล้วเขาก็ให้ ไถลไปตามน้ำแข็งสเก็ตน้ำแข็ง